สวัสดีครับนะครับใบงานสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับในวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีชั้นป.5 นะครับ ก็ตัวสุดท้ายเนาะนะครับจากกิจกรรมใบงานงองู2/1 ป.5/1 นะครับเราไล่ไปสำรวจอาชีพอยู่ในชุมชนแล้วนะครับในใบงานที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราเลือกให้เรียนเนี่ย เลือกอาชีพที่เรียนในชุมชนมา2อาชีพนะครับที่เรียนในชุมชนนักเรียนเลือกมา2อาชีพเลย ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนอาจจะเลือกในชุมชนนักเรียนนะอาจจะมีทหารแล้วก็เจ้าของร้านอาหารนะครับเรามาดูว่าอาชีพที่นักเรียนเลือกได้แก่อะไรบ้างนี่คือตัวอย่างนะครับตัวอย่างครูบอกเลือกทหารวิชาทหารมา ครูมันมีทหารไงแถวบ้านครูนะครับคือลักษณะการทำงานก็คือต้องดูรายได้ก่อน เอา2ตัวคือรายได้ กับ ลักษณะของอาชีพ นะครับรายได้คืออะไรรายได้ของทหารก็คือเงินเดือนมาจากภาษีของประชาชนเงินเดือนของทุกๆคนเลยอย่างเช่นครูก็ต้องเสียภาษีให้กับประเทศแล้วเงินเดือนของพวกครูเนี่ยก็ไปจ้างพวกครูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือลักษณะคือมีรายได้มั่นคงนะครับของอาชีพทหารเนี่ยเป็นข้าราชการนะครับรายได้จะมั่นคง นะครับแล้วก็ทำงานให้หน่วยงานของรัฐแล้วก็บริการประชาชนนี่คือหน้าที่ของทหารเนาะนะครับส่วน อาชีพเจ้าของร้านอาหาร พวก ร้านอาหารร้านกาแฟร้านอะไรพวกนี้ร้านอาหารต่างๆอะไรที่อยู่ในตำบลเราอาชีพแถวบ้านเราเนี่ยลักษณะของมันก็คือ1รายได้มาจากการขายอาหารซึ่งมันจะไม่แน่นอนบางวันก็ขายได้บางวันก็ขายได้มากวันนั้นก็ขายได้น้อยถ้าได้มากก็เงินก็มากถ้าขายได้น้อยเงินก็น้อยถ้าวันไหนปิดหยุดป่วยไม่ได้รายได้ ไม่ได้อันนี้คือลักษณะรายได้ของอาชีพอาหารนะคนขายอาหารนะครับ2เป็นอาชีพที่ทำงานด้วยตัวเองอย่างอิสระไม่ต้องรับจ้างหรือทำให้ใครอยากจะหยุดเมื่อไหร่ก็หยุดอยากจะทำเมื่อไหร่ก็ทำแต่ถ้าหยุดหรือไม่ทำจะไม่ได้เงิน แต่ถ้าได้ทำได้ขายของมีคนมาซื้อเราได้เงินยิ่งขยันมากเราได้เงินมากยิ่งขยันน้อยเราก็ได้เงินน้อยขึ้นอยู่กับความขยันของตนเอง นะครับแต่อย่าลืมว่าการขายอาหารนะครับมีฤดูกาลอาหารของมันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะ รายได้จะไม่มั่นคง นะครับขึ้นอยู่ความขยันของเรา นะครับนี่คือลักษณะการทำงานที่อยู่ในชุมชนนะครับที่เรียนสามารถไปสำรวจมาแล้วในใบงานที่ 5/1 นะครับเรื่องสำรวจอาชีพนะครับ ลักษณะมาแล้วนะครับเดี๋ยวให้เรียนลอกตาเขียนนะครับเขียนเรื่องรายได้ลักษณะการทำงานนะครับโอเคนะครับสำหรับใบงานถ้าเกิดนักเรียนทำครบเสร็จทุกใบแล้วนะครับเดี๋ยวนักเรียนก็หมดแล้วจบแล้วนะครับในส่วนของใบงานวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวครูก็ขอสอบเก็บคะแนนปลายภาค ในส่วนของวิชาการงานนี้นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวครูพบกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะไม่ได้ครบต่อไปไม่มีแล้วนะครับก็หมดแล้วนะครับจะไม่เจอครูอีกทีคือ onsite เวลานักเรียนมาโรงเรียนเลยนะครับมาโรงเรียนเลยเดี๋ยวมาเจอครูอีกทีในวิชาแนะแนววิชาลูกเสือวิชาชุมนุมนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้จะพบกันใหม่ เมื่อเปิดเทอม นะครับ นักเรียนขอคุณครูขออวยพรให้นักเรียนนั้นดูแลรักษาสุขภาพปลอดภัยจากโควิดด้วยนะครับไปไหนมาไหนใส่แมสด้วยนะ ใส่หน้ากากนะครับใส่แมสแล้วก็ล้างมือให้เรียบร้อยนะครับไปไหนมาไหนหัดขยันล้างมือนะครับ สวัสดีวันนี้สวัสดีครับ